นี่คือบันไดทางขึ้น เขาวงพระจัน่ทร์ นู่นริบๆข้างบนเป็นร้านอาหาร บัง ข้างซ้ายมือ ก็จะเป็นศาลาที่พักริมทาง สำหรับคนเหนื่อยพักได้ เดินขึ้นเรื่อยๆลงเรื่อยๆไม่ต้องห่วง นี่ มีร้านอาหารขายตลอด คนสไลด์ลงเยอะแต่เห็นว่า เสานี่แอ่นเลยขนาดเสาเหล็กนี่แอ่นเลย นะราวเหล็กนี่มันแผลบ มันเพราะว่าเขาลงกันเขาว่าลงเร็วมากเดี๋ยวเราจะถ่ายให้ดูว่าเขาลงกันยังไง พาลูกหลานมาพักผ่อนมาเที่ยวทำบุญได้ที่เขาวงพระจัน่ทร์ เขาวงพระจัน่ทร์นี่ ด้านบนก็เป็นร้านอาหาร นู่น ให้สังเกตดู ขั้นบันไดดีจะสั้น สั้น สำหรับคนตัวเล็กสำหรับเด็กเดินได้ถ้าเด็กๆจะไม่เหนื่อยเพราะว่าการซอยเท้าไม่ยากนัก การซอยเท้าการยกขาไม่ยากเกินไป สั้นๆประมาณน่าจะ10 เซน ร้านอาหารอยู่ด้านบน